ก็จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งทีมชาติไทยเราเองก็ได้แชมป์ตามความคาดหมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตและเห็นได้ชัดจากการแข่งขันครั้งนี้ก็คือ ป้ายโฆษณาสามมิติข้างโกลฟุตบอลครับ ซึ่งป้ายโฆษณาประเภทที่ผมกำลังจะกล่าวถึงนี่นะครับ ออกแบบและติดตั้งโดยทีม Next Media บริษัทที่ได้โปรเจกต์ในการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้นะครับ ตัวป้ายจะติดตั้งบริเวณตำแหน่งข้างโกลหรือข้างประตูฟุตบอลทั้งซ้ายและขวา จากการถ่ายทอดสดเนี่ยมันมองเห็นได้ชัดเจนมาก มันเข้ามาในพื้นที่การแข่งขัน และมีขนาดที่ใหญ่กว่าป้ายอื่นในสนามฟุตบอลเลยทีเดียว และในทุกๆการรีเพลย์ของการแข่งขันนั้น จะเห็นป้ายโฆษณาประเภทนี้ตลอดทุกๆครั้งเลย มันคือป้ายโฆษณาที่เป็นสามมิติ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว มันแบนเรียบไปกับพื้น นั่นหมายถึงว่ามันไม่มีโครงสร้างใดๆ โดยตามข้อมูลกฎของการจัดการแข่งขันฟุตบอลของฟีฟ่าที่ไม่ให้สิ่งใดๆที่มีโครงสร้าง หรือที่เราเรียกกันว่าป้ายโฆษณา เข้าไปใกล้เส้นหรือกรอบในพื้นที่การแข่งขันในระยะ หนึ่ง เมตร นั่นหมายถึงว่าป้ายโฆษณาประเภทนี้ สามารถเข้าถึงพื้นที่การแข่งขันได้ และมีขนาดในการแสดงผลที่ใหญ่กว่าป้ายใดๆในสนามฟุตบอล หรือในการจัดการแข่งขันนั้นๆเลยทีเดียว ในต่างประเทศเราจะเห็นความนิยมของป้ายโฆษณาสามมิติประเภทนี้ได้ ในลีกบุนเดสลีกา ซีรีอา และที่ใกล้กับประเทศไทยของเราอย่าง เจลีก ประเทศญี่ปุ่น และลีกฟุตบอลในประเทศจีนอีกด้วย หากเรานำข้อมูลมาวิเคราะห์กันแล้ว ป้ายโฆษณาสามมิติประเภทนี้เข้าถึงพื้นที่การแข่งขัน ซึ่งอยู่ในจุดติดตั้งที่มีการแข่งขันที่เป็นช่วงเวลาสำคัญของการแข่งขัน มีขนาดที่ใหญ่กว่าป้ายโฆษณาประเภทอื่น ไม่มีโครงสร้างใดๆ ติดตั้งง่าย ไม่มีสายไฟหรือการใช้ไฟฟ้าใดๆ ไม่เป็นอันตรายต่อนักกีฬา แถมยังเด่นชัดเจนในทุกๆการถ่ายทอดสด ตลอดจนการรีเพลย์ไฮไลท์ผ่านช่องทาง YouTube หรือสื่ออื่นๆ ซึ่งป้ายโฆษณาประเภทอื่นในการแข่งขันนั้นๆทำไม่ได้เลย เพราะป้ายเดิมนั้นมีขนาดที่เล็ก หากนำมาเปรียบเทียบระหว่างป้ายโฆษณาสามมิติกับป้าย แอล อี ดี หรือป้ายโฆษณา A-board ข้างสนามแบบเดิม จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีขนาดการแสดงผลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็เชื่อได้ว่าหากแบรนด์ไหนได้โฆษณาบนป้ายสามมิติรูปแบบนี้แล้ว แบรนด์หรือตราสินค้าของคุณจะโดดเด่น เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจน จะเลือกลงโฆษณาผ่านป้ายโฆษณาสามมิติได้อย่างไร กลับมามองที่ลีกฟุตบอลอาชีพในบ้านเรานะครับ อย่าง Hilux Revo League Cup หรือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ที่มีทีมที่ใช้ป้ายโฆษณาสามมิติ ในการโฆษณาแบรนด์สินค้าของผู้สนับสนุนเพียงไม่กี่ทีม จากที่เห็นผ่านสื่อต่างๆ ที่ถ่ายทอดสดก็จะมีสโมสรชลบุรี เอฟ ซี สโมสรเชียงรายยูไนเต็ด และสโมสรราชบุรี เอฟ ซี เท่านั้น โดยบางสโมสรที่กล่าวมายังอยู่ในช่วงทดลองใช้งานป้ายโฆษณาสามมิติประเภทนี้ และออกแบบโดยทางสโมสรเอง การแสดงผลที่ออกมายังไม่ถึงเกณฑ์ยังมีข้อด้อย และยังอยู่ในช่วงทดลองอยู่ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับจำนวนทีมของทั้งสองดิวิชั่นลีกแล้ว ยังมีพื้นที่ให้โฆษณาด้วยป้ายสามมิติสำหรับการถ่ายทอดสดนี้เยอะมาก เพื่อเป้าหมายในการโฆษณาที่มีประสิทธิภาพสูง และตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด ผ่านการถ่ายทอดสด แบรนด์สินค้าของคุณจึงต้องอยู่ในจุดที่ดีที่สุด ผ่านการโฆษณาในการแข่งขันนั้นๆ หากแบรนด์สินค้าของคุณเป็นผู้สนับสนุนโดยตรง และซื้อแพ็กเกจเพื่อโฆษณากับทางสโมสรนั้นๆเป็นรายปีอยู่แล้ว ก็สามารถพูดคุยกับทางสโมสร เพื่อขอใช้พื้นที่โฆษณาด้วยป้ายสามมิติได้เลย หรือหากแบรนด์และสินค้าของคุณ มีงบประมาณในการโฆษณาที่จำกัด ไม่ได้จ่ายหรือสนับสนุนค่าโฆษณากับทางสโมสรฟุตบอลเป็นรายปี ควรเลือกใช้พื้นที่ติดตั้งป้ายโฆษณาสามมิติโดยตรง เพราะแบรนด์รายใหญ่อื่นๆ ซื้อพื้นที่โฆษณาของสโมสรรายปีไปหมดแล้ว พื้นที่ที่ดีที่สุดและเป็นจุดติดตั้งป้ายโฆษณาสามมิติ ยังเป็นพื้นที่ที่ว่างและเป็นจุดที่ได้เปรียบในการโฆษณา ผ่านการถ่ายทอดสดได้ดีกว่าตำแหน่งโฆษณาในแพ็กเกจรายปีของทางสโมสรอีกด้วย ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ โดยติดต่อผู้ออกแบบและพิมพ์ผลิตนำมาติดตั้งได้ทันที นอกจากมองความได้เปรียบของแบรนด์สินค้าแล้ว ก็เป็นการเปิดพื้นที่เพื่อสร้างรายได้ให้กับสโมสรบนพื้นที่โฆษณาใหม่ ด้วยป้ายโฆษณาสามมิติอีกทางหนึ่งด้วย สามดี ยูเรกาผู้ให้บริการออกแบบและติดตั้งป้ายโฆษณาสามมิติผ่านการถ่ายทอดสดกีฬาทุกประเภท เคสตัวอย่างผลงานออกแบบป้ายโฆษณาสามมิติกับแบรนด์สินค้ายูโรหรือที่เรารู้จักกันในนามของสินค้าที่ชื่อว่ายูโรเค้กในการเลือกใช้ป้ายสามมิติในสนามฟุตบอลที่สนามราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เป็นปีที่สี่ของแบรนด์สินค้านี้ โดยลักษณะของการแสดงผลที่มีประสิทธิภาพ ความแม่นยำของมิติสูง แสดงผลผ่านการถ่ายทอดสดได้แม่นยำ ทั้งการออกแบบด้วยโลโก้ และแบบทั่วไป หรือรูปแบบในการที่จะออกแบบให้นำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์มาใส่ไว้ในป้ายโฆษณาสามมิติก็ตาม สามารถทำได้จริง ทำให้แบรนด์ของยูโรโดดเด่นในทุกๆแมตช์ทุกๆช็อตในแมตช์การแข่งขัน แบรนด์ของคุณจะโดดเด่นสะดุดตา สร้างภาพลักษณ์และการจดจำที่ดีให้กับแบรนด์ รวมถึงภาพลักษณ์ของสโมสร ให้ดูอินเตอร์ สมกับเป็นลีกอันดับหนึ่งของประเทศ ด้วยป้ายโฆษณาสามมิติ เชี่ยวชาญการออกแบบด้วยประสบการณ์มากกว่า แปด ปี ในการออกแบบติดตั้งป้ายโฆษณาสามมิติที่เข้าถึงพื้นที่การแข่งขัน แบนเรียบไร้โครงสร้าง ถูกต้องตามกฎการแข่งขัน ติดตั้งได้ในพื้นที่การแข่งขันกีฬา ที่มีการถ่ายทอดสดทั้งกลางแจ้งและในร่ม เพียงให้ข้อมูลขนาดสนามพร้อมคลิปวิดีโอการถ่ายทอดสด หรือไฮไลท์การแข่งขัน ก็สามารถประเมินและออกแบบป้ายโฆษณาสามมิติได้ทันที เพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ และสนับสนุนการแข่งขัน โดยพื้นที่ใหม่ในการโฆษณาให้กับสโมสรอีกด้วย เพื่อเป้าหมายสูงสุดของแบรนด์สินค้าในการโฆษณาผ่านการแข่งขันฟุตบอลและกีฬาอื่นๆ เพื่อเป้าหมายสูงสุดของสโมสรในการคว้าชัยในการแข่งขัน สาม ยูริก้าพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการโปรโมทแบรนด์สินค้าของคุณ ผ่านการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาด้วยป้ายโฆษณาสามมิติ ติดต่อ สาม ดี Eureka ได้ที่ ศูนย์ หก สาม สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หก เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม แอล สาม ดี ดอท คอม ครับ